ผู้ชายที่ขับรถหรูมูลค่าหลายล้านบาทต่างก็เตรียมของสำคัญนี้ไว้ในรถ ปั๊มลมแบบพกพาสำหรับฉุกเฉิน ไม่ว่ารถของคุณจะหมดแบตเตอรี่หรือยางแบนไม่ต้องไปที่ร้าน ซี เอส อีกต่อไป ใช้ปั๊มลมแบบพกพานี้แล้วจัดการได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก เพียงติดขั้วแดงกับขั้วบวกและขั้วดำกับขั้วลบ จากนั้นกลับไปที่รถและสตาร์ทเครื่องรถก็จะสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ นอกจากนี้ยังสามารถตรวจสอบแรงดันลมยางปรับตัวเลขและเติมลมอัตโนมัติให้ยางได้ถึงแรงดันที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ หรือจักรยานก็ใช้งานได้ หลังจากซื้อมาภรรยาของผมมักชมผมเสมอ เพราะการเติมลมให้กับลูกบอลวงยางว่ายน้ำของเล่นของเด็กนั้นสะดวกมาก ไม่เพียงแต่สามารถเติมลมได้ยังสามารถลดลมดูดอากาศได้อีก ประหยัดทั้งเวลาแรงงานและเงิน ซื้อหนึ่งเครื่องไม่ว่าคุณจะเก็บไว้ที่บ้านหรือในรถก็สุดแสนจะประโยชน์ ส่วนใหญ่ยังคงใช้ปั๊มแบบเก่าๆ คนรวยที่ฉลาดก็พร้อมติดตั้งปั๊มแบบนี้สำหรับฉุกเฉินเสียแต่วัย ไม่เพียงแต่การเติมลมเร็วแต่ยังพกพาสะดวกและขนาดกระทัดรัด ช่วยให้คุณไม่ต้องตื่นตระหนกในสถานการณ์ฉุกเฉิน นั่นคือปั๊มชาร์จฉุกเฉินของเรานี่เอง มีน้ำหนักเท่ากับแบตเตอรี่สำรองเพียงชิ้นเดียว สามารถชาร์จรถและเติมลมได้ ยังมาพร้อมไฟส่องสว่างและไฟเตือนฉุกเฉินกระพริบจึงสามารถชาร์จรถในเวลากลางคืนได้ ยังสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้อีกสะดวกสุดๆ วันนี้คุณสามารถพกพากลับบ้านได้ด้วยเงินเพียงมื้ออาหารเดียวเป็นการซื้อที่คุ้มค่ามาก ถ้าคุณลังเลข้อเสนออาจจะหมดแล้ว รีบคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อด่วนเลย